ครับเชิญครับท่านต่อไปครับ
คำถามจากคุณเป้ยนะคะ บอกว่าตอนที่ฟังเสียงสติไม่รับรู้ถึงเสียงหรืออะไรต่างๆรอบตัวเลย ปกติจะต้องได้ยินเสียงรบกวนบ้าง ไม่รู้ว่าจดจ่อกับเสียงสติมากไปหรือเปล่า ตอนฟังจบเหมือนยังอยากนั่งอยู่แบบนั้นยังลอยๆอยู่ค่ะ
ตรงนี้ยังไม่คุ้นเนี่ยมันก็อาจจะจับทิศจับทางยังไม่ถูกยังอาจจะสงสัยโน่นนี่นั่นอยู่นะแต่ขอให้สังเกตอย่างเดียวเลยว่าหลังฟังเสียงสติจบแล้วมันมีความรู้เนื้อรู้ตัวมากขึ้นไหมไอ้ระหว่างฟังอ่ะผมไม่ได้อยากได้ตรงนั้นเท่าไหร่เพราะว่าระหว่างฟังเนี่ยนะใจเราเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังฟังเสียงสติอยู่นะ แล้วก็ ไม่รู้จะให้มันเกิดทิศทางจะต้องเกิดมุมมองอะไรยังไงแต่หลังจากฟังเสร็จเนี่ยขอให้สังเกตตัวเองว่ามันมีความรู้เนื้อรู้ตัวเพิ่มขึ้นไหมมันสามารถที่จะเอามากำหนดนะว่าลมหายใจเนี่ยเข้าแล้วต้องออกเป็นธรรมดาออกแล้วต้องเข้ามาใหม่เป็นธรรมดานะเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็หายใจเข้าเดี๋ยวมันก็หายใจออกเดี๋ยวมันก็หายใจยาวเดี๋ยวมันก็หายใจสั้นถ้าเราสามารถรู้อย่างนี้ได้หลังออกจากการฟังเสียงสตินะตรงนี้เนี่ย ถือว่าโอเคถือว่าหน้าที่ของเสียงสติเนี่ยสิ้นสุดแล้วตอนที่เราฟังอยู่บางทีมันเหมือนกับไม่ได้ เอาใจไปข้องแวะกับไอ้สิ่งรอบข้างเลยเพราะว่าสมองของเราถูกจูนให้อยู่ในภาวะที่ช้า ไอ้คลื่นช้าเนี่ยมันจะเด่นขึ้นมานะ ไอ้คลื่นย่านเร็วเนี่ยมันจะ เหมือนกับ หลบอยู่ข้างหลังนะไอ้ที่เด่นขึ้นมาข้างหน้าคือคลื่นที่มันช้าตรงนี้นะมันก็เลยทำให้เหมือนกับ ใจของเราเนี่ยมาอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะไปรับสัญญาณกระทบจากภายนอกนะจะเป็นทางหูก็ดีจะเป็นอากาศร้อนเย็นก็ตามนะอันนี้คือเรื่องของคลื่นช้าเพราะว่าจิตเนี่ยมันจะมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นมันจะมาอยู่กับภาวะภายในมากขึ้นมีความพอใจอยู่กับภาวะภายในมากขึ้นนะมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งรบกวนเนี่ยรบกวนเราไม่ได้มากเท่าเดิมนะครับถ้าถึงฌานเนี่ยนะพระพุทธเจ้าท่านตรัสเลยท่านเดินจงกรมอยู่เนี่ยนะเดินอยู่ด้วยอาการที่ทรงฌานนะครับท่านไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงฟ้าผ่านะ อันนี้เป็นเรื่องที่เล่าลือกันแบบว่าโอ้โหพระพุทธเจ้านี่เก่งมากเลยนะชาวบ้านพอรู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านเดินจงกรมอยู่ไม่ได้ยินเสียงฟ้าผ่าเนี่ยตื่นเต้นกันมากเลยสมัยนั้นเนี่ยบอกว่ามันมีภาวะจิตแบบนี้ได้ด้วยนะ